ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ประภาแก้วนพรัตน์พี่เขียวค่ะ อยู่ที่หมู่ที่สามตำบลบันแตอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ่าเรียกพี่เขียวเนาะพี่เขียวครับสวนยางตรงนี้ที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับ
พี่เขียวค่ะ ยี่สิบสามไร่ค่ะ
ยี่สิบสามไร่ แล้วก็ตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยต้นอายุเท่าไหร่ละ
ประมาณสิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปีแล้วอ่ากรีดมากี่ปีแล้วครับ
สามปีค่ะ
สามปีแล้วนะนะครับช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้เจอปัญหาอะไรมาบ้างครับ
ปัญหาของของสวนนี้ก็คือคนกรีดกรีดแล้วยางมันไม่มีน้ำยางอะค่ะ ยางมันไม่ออกก็เรียกยางไม่ออก แล้วเปลือกแข็ง จนต้องพี่ต้องเปลี่ยนคนกรีดมาสองชุดแล้วค่ะ
อืม เปลี่ยนคนกรีดมาสองชุดแล้ว
ค่ะ
อ่าแล้วแก้ปัญหายังไงครับ
แก้ปัญหาก็โดยการที่พี่เอาโฟทีกับอะมิโนแบล็กเนี่ยค่ะมาแอบฉีดไว้
ครับ อืมแอบฉีดไปกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะ
สองครั้งเป็นไงครับ
แล้วก็ให้เขามากรีด ถามเขาว่าเป็นไงยางออกดีไหม
อ่า
อ่าออกออกดีค่ะ แล้วก็เปลือกก็นิ่มเปลือกไม่แข็งค่ะ
อ่า นะครับก็คือพลิกสถานการณ์ได้เลย
พลิกค่ะ
อ่านะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้ผลผลิตเนี่ยนะครับมากขึ้นน้อยลงยังไง
มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
เนี่ยอาจารย์ต้องเปลี่ยนจอกแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยน
อ๋ออันนี้ถ้วยเก่าของเขา
ถ้วยเก่าค่ะ
อ่าปัจจุบันใช้ไซส์นี้แล้ว
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ่างั้นขออนุญาตถามเลยแต่ก่อนได้ผลลัพธ์ต่อวันประมาณเท่าไหร่
ประมาณพันสองร้อยบาทค่ะ
อ่านี่คือต่อวันอ่าแล้วปัจจุบันเท่าไหร่ครับ
ต่อวัน สองพันแปดค่ะ
สองพันแปดโอ้ยสองเท่าสามเท่าเลยนะนะครับนะหนูดาวสาวใต้นะครับเห็นผลลัพธ์ของพี่เขาแล้วเป็นไงครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือแบบดีใจแทนพี่เขียวเลยว่าได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นน่ะค่ะ เพราะว่ามันมีสิ่งดี ๆ เข้ามาช่วยอะค่ะ
อ่ายอดเยี่ยมมากเลยครับนะครับใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์
น้องดาวสาวใต้คนสวยค่ะ
นี่นะครับโปรโมทซึ่งกันและกันเรียบร้อย <laughs> โอเคครับก็ขอให้เกษตรกรมีผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดสุดท้ายครับถามนิดนึงครับ โฟร์ทรี กับฮอร์โมนแบ็กที่เราเอามาฉีดพ่นที่เอามาบำรุงเนี่ยนะครับมันถูกหรือแพงยังไง
อ๋อ นี่เมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับปุ๋ยจริงๆแล้วถูกมากค่ะอาจารย์เพราะอันนี้มันใช้ได้หลายครั้งมาก
อืม ครับอ่านะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงเนาะ
ไม่แพงค่ะ
ถ้ามีคนมาบอกว่าเอออย่าไปใช้เลยไม่ดีหรอกทั้ง โฟร์ทรี ทั้งฮอร์โมนแบ็กอ่าจะเลิกไหม
ไม่เลิกค่ะ เพราะว่าเราประสบด้วยตัวเองแล้วค่ะ เราใช้ด้วยตัวเอง
อืมเชื่อมั่นว่ามันดีอืมโอเคอ่ะต้องขอบคุณพี่เขียวแล้วก็หนูดาวสาวใต้มากครับพาเรามานั่งชมนะครับสวนยางพาราอยู่ในสวนยางพาราแห่งนี้นะครับขอให้เกษตรกรปลูกยางพารานะครับดูตรงนี้เป็นตัวอย่างเลยครับนี่ถือว่าเยี่ยมจริง
เชื่อมั่นค่ะ
ค่ะ
ๆแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ชื่อบุ๋มค่ะไพวันหมื่นสุขค่ะ
คุณบุ๋มไพวันหมื่นสุขอ่าสวนยางพารา
ค่ะ
กี่ไร่ครับผม
สองไร่ครึ่งค่ะ
สองไร่ครึ่งเองนะอ่า
ค่ะสองไร่สองงาน
มีประสบการณ์การใช้ โฟร์ทรี และไบโอแบ็กฉีดเองไหมครับ
ฉีดเองค่ะ
ฉีดเองนะ
ค่ะ
นะครับฉีดตามสูตรเลยนะ
ค่ะ
ฉีดหน้ายางกับฉีดรอบโคน
ค่ะ
อ่าโอเคฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วค่ะจำไม่ได้แล้ว ขยันก็ฉีด <laughs> เพราะว่าปุ๋ย
เพราะเราปุ๋ยเราไม่ได้ใช้อ่าที่ทราบมาปุ๋ยไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ของเราอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ่าแน่นอนผลผลิตนะครับแต่เดิมได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณไม่ถึงร้อยโลค่ะ
ไม่ถึงร้อยโลเจ็ดสิบแปดสิบโลประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอใช้แล้วเป็นไง
ก็ร้อยขึ้นค่ะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวนี้ได้ถึงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เมื่อเช้าก็เพิ่งเก็บเอาไปขาย
ขายเมื่อวาน
ขายเมื่อวานแล้ว <laughs> ได้ตังค์แล้วเรียบร้อยโอเคครับเอ่อที่ท่านเห็นด้านหลังผมตอนนี้ยางพาราเราอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดปีแล้ว
อ๋อประมาณเจ็ดปีนะครับก็กำลังรุ่นรุ่นสาวๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะรุ่นสาวๆที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้เดือนเอ่อเดือนกุมภาเนาะ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เขาพักหน้ายางแล้วเพราะว่าใบจะร่วงหมดแต่พอใช้โฟทีและไบโอของเราท่านดูครับ
ใช่
ใบเขียวสดสวยต้นสวยมากครับไม่มีโรคหน้านึ่งเลยครับนะแต่ก่อนมีโรคหน้านึ่งไหมครับ
ก็มีค่ะ
มีแล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฉีด ฉีดเรื่อยๆค่ะ
กรีดเรื่อยๆ
ค่ะ
กลับมากรีดได้โอ้เดี๋ยวพาเราไปชี้ให้ดูหน่อยเนาะ
ค่ะ
นะพาพาเราไปชี้ดูหน่อยว่าไอ้ต้นต้นต้นไหนมันเคยหน้าตานึ่งแล้วกลับมากรีดได้
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมดูด้านข้างทางด้านขวามือเรา ใช่ไหมครับตอนนี้ของเขาไม่ได้กรีดนะครับท่านผู้ชม นะฮะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะฮะแต่ตอนนี้พักหน้ายางไม่ได้กรีดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าใบร่วงหมดแล้วนะแต่มาดูของเราครับหันกล้องมาดูฮะตอนนี้ยังเขียวสดอยู่เลยครับสุดยอดมากๆครับเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีและไบโอแบ็คทำให้เราได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมอ่านะครับตอนนี้ก็คือไม่ไม่ได้พักใช่ไหม
ไม่พักค่ะเพราะน้ำยางยังอยู่
โอเค
สวนอื่นมันไม่มีน้ำยางเขาบอกไม่มีน้ำยาง
อ่า อ่าเดี๋ยวพาเราไปดูอ่าต้นที่หน้ามันตายแล้วไม่ได้กรีดแล้วกลับมากรีดได้ครับไปดูกันครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับก็เมื่อกี้เราก็ไปลองกรีดกันเล่นๆมาต้นสองต้นน้ำยางไหลดีครับนะไม่มีปัญหาเลยทั้งทั้งที่เป็นช่วงอ่าสามสี่โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
อ่าปกติคุณบุ๋มกรีดกี่โมง
ตีสี่ตีห้าค่ะ
อากาศเย็นๆสบายแน่นอนน้ำยางไหลดีผลผลิตได้เพิ่มเกือบสองเท่าครับเจ็ดสิบแปดสิบโลเป็นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่โฟร์ทรีและไบโอ
ค่ะ ค่ะ
อ่าของพี่บุ๋มไม่มีปัญหาเรื่องหน้ายางตาย
ค่ะ
นะครับแทบไม่มีเลยเท่าที่ดูเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราฉีดบำรุงมาตลอด
ค่ะใช้
ใช้มาหลายเดือนละ
ตัวนี้หน้ายางแล้วก็ตัวนี้บำรุง
อ๋อคือตัวนี้ฉีดหน้ายางแล้วตัวนี้บำรุงลงโคน
ค่ะ ค่ะ
ตามสูตรเป๊ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพาราแล้วก็ยังต้องกรีดเพื่อสร้างรายได้อยู่ครับ
ค่ะแนะนำให้ใช้นะคะเพราะว่าดีมากค่ะเพราะว่าประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนค่ะ
อืม
โอเค
เราใช้เองแล้วด้วย
ใช้เองแล้วด้วยค่ะคือถ้าตอนนี้ก็คือถ้าปุ๋ยเม็ดก็คือไม่มีผลก็คือมันจะยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้ผสมน้ำก็คือซึมได้เลยกินได้เลยค่ะ
อ๋อเออสุดยอดครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดช่วงนี้ไม่ได้กรีดหรอกอ่าแต่พอใช้ของเราเป็นไงได้กรีดครับแล้วน้ำยางคุณภาพไหลดีด้วยอ้าวขอบคุณพี่บุ๋มมากสำหรับการแชร์ประสบการณ์ใน
อ่า
สวนยางพาราแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อเนื่องนะครับ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี และไบโอแบ็คของเรา วันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากครับ
ผู้ที่ฉีดแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ
สวัสดีครับ
ไบโอแบ็ก โฟร์ทรี ของเรา
ครับผม
นะครับอ่าน้องก๊อฟฉีดไปกี่ครั้งครับส่วนนี้ห้าสิบไร่
สองครั้งครับผม
ฉีดไปสองครั้ง
ครับ
อ่าสังเกตอะไรได้บ้างครับจากการฉีดผลลัพธ์
น้ำยางเริ่มข้นขึ้น แล้วก็เริ่มมีสมรรถภาพ เปลือกนิ่มแล้วก็กรีดง่าย ๆ ขึ้นครับผม
อ่าเปลือกมันนิ่มกรีดง่ายขึ้น
ครับผม ครับผม
นะครับเอ่อบอกว่าเห็นบอกว่าแต่ก่อนนี้เราเก็บผลผลิตอยู่ที่
ตันเอ็ด
ประมาณตันหนึ่ง
ครับ
แล้วพอเราใช้ไบโอแบ็กเก็บผลผลิตได้ได้เท่าไหร่ครับ
เกือบสองตันครับผม
เกือบสองตันเลยโอ้โหสุดยอดนะฮะแสดงว่าผลผลิตแน่นอนเพิ่มขึ้นนะครับปริมาณมันอาจจะเท่าเดิมแต่เขาบอกว่าหนักขึ้นใช่ไหม
ครับผม
นะฮะสังเกตได้ยังไงครับว่ามันหนักขึ้นยังไงอืมนี่นี่นะอ่ะนะ
นี่ครับสามเมตรกำลังกรีดได้สามเมตรครับผม
อันนี้หยอดน้ำกรดหรือยังฮะ
หยอดแล้วครับ
อ๋อหยอดแล้วนะครับคือเราเราสังเกตได้ว่ามันหนักขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับอ่าอ่าคุณก๊อฟอ่าเดี๋ยวผมถือให้ครับอ่าอ่าคือน้ำหนัก
ครับผม
มันอยู่ตัวมันหนักมากขึ้น
ครับ ครับผม
อ่าแล้วคนรับซื้อเขาว่าไงฮะ
ก็แต่ก่อนเขาไม่ถามอะไรหลังๆมาแล้วเริ่มใช้ว่าถามปุ๋ยอะไรสายสูตรอะไรกรีดยังไงกัน
อ๋อเขาเขาเริ่มสงสัยเพราะว่าน้ำยางมันหนักขึ้นมันอยู่ตัวอ่านะครับอ่ะแสดงว่าสิ่งที่ได้ฉีดพ่นไปเราได้ผลผลิตมากขึ้นแน่นอนแล้วก็หน้ายางที่เสียเป็นไงฮะเป็นไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับผม กรีดออกทุกต้นครับผม
อ๋อหน้ายางที่เสียเนี่ยเราก็ไปฉีดประมาณกี่วันเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถกลับไปกรีดได้
ครับ ประมาณเจ็ดแปดวันครับ
เจ็ดแปดวันเอง
ครับ
อ่าหน้ายางที่มันเสียๆอยู่ที่ที่เราเว้นกรีดแล้วเราสามารถกลับมากรีดได้
ครับ ครับผม
โอเคอย่างนี้มั่นใจในไบโอแบ็ก
ครับเยี่ยมครับ
มั่นใจไหมเยี่ยมมากโอเคอ่ะแล้วได้แนะนำให้ใครได้ใช้ต่อไหมฮะ
ก็มีส่วนข้างๆครับผม
อ่าส่วนข้างๆนะครับเขาก็เริ่มถาม
ครับ ครับ
แล้วก็แนะนำให้เขาใช้
ครับผม
โอเคอ่ะอย่างนี้คุณก๊อฟมั่นใจในไบโอแบ็กไหมครับ
มั่นใจครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โหมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามอีกหลายส่วนครับที่ได้ใช้ไบโอแบ็กในการแก้ปัญหานะครับในส่วนของยางพาราให้กับเกษตรกรครับเพราะเนื่องจากว่าราคายางก็ไม่ได้สูงเนาะนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันในเรื่องของลดต้นทุนนะครับโดยการส่งไบโอแบ็กจุลินทรีย์ที่แข็งแรงที่สุดในโลกลงไปครับช่วยท่านได้ครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องก๊อฟมากครับสวัสดีครับ
ไม่ครับ
โฟร์ทรี
ครับ
นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังอิออนของ โฟร์ทรี มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง ห้า เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึง หนึ่ง นาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืช คืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิม ปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียง โฟร์ทรี เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการ ลิขสิทธิ์เฉพาะของ เอ โฟร์ เอส ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช สร้างความพร้อมในการออกดอกออกผล ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์ พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร
พามาชมสวนแม่รวยค่ะ
ค่ะฉันสำรวยบุญยังค่ะ
อ่านะครับ
ราตรีปิปัดพ้นค่ะ
อ่าอ่ะใครเป็นเจ้าของสวนแปลงนี้ครับ
ฉันเจ้าของสวนยางค่ะ
อ่ากี่ไร่ครับ
หกรายครึ่งค่ะ
หกไร่ครึ่งอายุยางเท่าไหร่ละ
อายุยางสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปีแล้วนะอ่านะครับถือว่าเอ่ออยู่ในช่วงของการให้ผลผลิตเนาะนะครับน้องดาวครับตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ้าวเมืองลุงของเรานี่เองนะครับเมืองลุงนี่อ่าพี่ราตรีเป็นคนกรีดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้กรีดให้เราดูครับท่านผู้ชมโอ้โหน้ำยางไหลแบบโจกๆเลยนะขนาดช่วงจะเที่ยงแล้วนะเนี่ยตอนนี้นะครับที่มันยังให้ผลผลิตที่ดีได้ใบเขียวมันขนาดนี้ต้นสมบูรณ์มากเกิดจากอะไรครับ
ใจตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยค่ะ
เออใช้มากี่ปีแล้ว
ใจมาสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วนะ
ค่ะ
อ่าการใช้ของเรานะครับสองปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์เป็นอย่างไรต้องถามคนกรีดแล้ว
มาต้องเอ่อสองปีที่แล้วนะคะมาผลผลิตแต่ละวันตกอยู่ในวันละสามร้อยกว่าบาท มาสองปีหลังนี้หลังหลังจากจ่ายผลิตภัณฑ์โฟตีนี้แต่ละวันตกอยู่ในวันเก้าร้อยกว่าบาทค่ะ
จากสามร้อยเป็นเก้าร้อยโอ้โหเพิ่ม
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้น สองสาม เท่าเลยนะ
ค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับนะครับดีดีใจไหมพี่สำรวยแบบนี้
ดีดีใจค่ะ
อ่าใช้มาสองปีเนี่ยการบำรุงการเอามาฉีดพ่นเนี่ยกี่วันครั้งครับประมาณ
ยี่สิบวันค่ะครั้งหนึ่ง
ประมาณยี่สิบวันครั้งหนึ่ง
ค่ะ ยี่สิบวันครั้งหนึ่งค่ะ
อ่า นะครับสองปีที่ผ่านมาหมดโฟทีไปกี่กล่องแล้ว
สองกรองค่ะ
สองกล่องเอง
ค่ะ
โอ้โหนะครับประหยัดมากไหมฮะ
ประหยัดมากเลยค่ะ
อ่าแล้วพวกปุ๋ยอะไรที่เราเคยใส่เนี่ยนะครับ
ตีใช้มาตีขอนั้นใช้มาตีหนึ่งค่ะเจ็ดแปดพันค่ะพอรู้สึกว่านี่ตีหนึ่งค่ะเก้าร้อยค่ะ
อืม โอ้ก็คือเราก็ได้ save ค่าใช้จ่ายลงไปด้วย
การเลือก ค่ะ
อ้าวพี่ราตรีครับย้อนกลับมาถามพี่ราตรี สองปีที่ผ่านมาที่เราฉีดพ่นบำรุงลักษณะต้นลักษณะหน้ายางลักษณะใบมันเป็นไงบ้างครับ
ใบมันเกี้ยวนิ่มเลยค่ะหน้ายางนิ่มค่ะน้ำยางไหลไหลมากกว่าเดิมเลยไหลไหลเร็วไหลมากเลยค่ะมากกว่าเดิมเยอะค่ะ
อ่า ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับหลายๆสวนไม่ได้กรีดนะครับ
ก็ปิดกรีดค่ะปิดติดหมดแต่ส่วนเรากรีดต่างปีค่ะ
อ่า ของเรากรีดทั้งปีเลยได้เงินตลอดอ้าวเดี๋ยวลองกรีดต้นนี้ดูครับว่าเป็นไงฮะอ่านะครับหน้านิ่มจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ น้ำยางไหลดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่ฮะมาแล้วครับ ขาวโพลนมาเลยฮะนะครับ
โอเคนะ
นี่เปิดเปิดเปิด นะครับนี่มาแล้วครับ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับน้องดาวเห็นแบบนี้แล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่นใจเลยค่ะเกษตรกรเอาไปใช้
มาเห็นของจริงแล้วชื่นใจเลยนะ
เห็นไหม ใช่
อ่า
ออก
พี่สำรวยครับ
ออกเยอะมาก
ค่ะ
ถามนิดนึงว่าแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
จ่ายต่อไปค่ะจนว่าโอนต้นเลยค่ะ
ถ้ามีคนมาบอกว่าโอ้ยไม่ดีหรอกอย่าไปใช้เชื่อเขาไหม
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อนะเพราะเราใช้มาถึงสองปีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
พอใจรู้อยู่ค่ะวันนี้
อ่าโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งพี่สำรวยพี่ราตรีแล้วก็น้องดาวครับพาเรามาเยี่ยมชมสวนยางพาราแปลงนี้ครับครับมาพบกับเจ้าของตัวจริงเลยสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพันเอกทวีอำเอี่ยมครับ
ครับ
อดีตข้าราชการบำนาญทหารนะครับแต่ว่าตอนนี้พลิกผันมาเป็นเกษตรกรสวนยางที่บ้านแก่งนางตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารครับ
อ่าเรียกสั้นๆว่าผู้การก็ได้นะครับนะจากรับใช้ชาติมาเป็นเกษตรกร
ครับ ครับผม
กี่ไร่ครับ
อ่าสิบหกไร่ครับ
ประมาณกี่ต้นครับผู้การ
อ่าพันกว่าต้นครับ
อายุอายุ
อ่าเจ็ดปีครับอายุเจ็ดปี
อายุเจ็ดปี
ครับผม
อ่าแล้วที่เห็นกรีดนี้กรีดครั้งแรกไหมครับ
อ่า ครั้งแรกครับอันนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วใครดูแลให้ให้ใครดูแล
ครับอ่า
ผมครับ
น้องโบ้ครับ
ให้น้องโบดูแลน้องโบเป็นคนกรีดเป็นคน
ครับ
อ่า
ดูแล
อ่า
ใช่ครับ
อ่าน้องโบครับแปลงนี้ที่เพิ่งกรีดไปเนี่ยนะครับได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ยังไม่ได้ใส่เอาแล้วใส่อะไรอ่ะ
ใส่
โฟที
ครับ
โฟที
อันเนี้ยนะ
ครับ
ก็
กับอะไร
อะมิโนแบ็ก
เอาดูแบ็ค
ครับอะมิโนแบ็คครับ
อ่าเนาะ
คนใช้อย่างเดียวครับเลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
อ่าเขาใช้อย่างเดียวเขาไม่รู้ครับ
อ่าน้องโบใช้ไปกี่ครั้ง
ใช้ไปสามครั้งนะครับ
สามครั้งฉีดตรงไหนบ้าง
ฉีดตรงโคนแล้วก็ต้นแล้วก็ตรงใบครับ
อ๋อสามที่เลย
ใช่ครับ
อ่าฉีดไปประมาณสามครั้งแล้วเพิ่งเปิดกรีดเปิดกรีดได้กี่เดือนละ
ได้แค่เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวเองเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วขายไปยังขายไปสักรอบยัง
ขายไปรอบนึงครับ อันนี้จะเข้าเดือนที่สองครับ
อ๋อขายไปรอบนึงแล้ว
ครับ
รอบแรกที่เราขายได้เราได้เท่าไหร่
ได้สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลครับ
สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโล
ใช่ครับ
รอบแรกนี่นะ
ใช่ครับ
แล้วมันดีกว่าแปลงอื่นยังไง
ว่าแปลงอื่นพื้นที่พอๆกันแต่ได้ประมาณร้อยกิโลเองครับ
อ๋อก็คือเราก็ไปกรีดแปลงอื่นด้วยเราเลยรู้
ใช่ครับ
อืมแล้วคุณภาพน้ำยางนี่สุดยอดเลยไหม
สุดยอดครับ
ดีเลยนะอ่าผู้การมีน้องโบคอยดูแลให้เนาะ
ดีครับ
ครับผมก็
อ่า
ก็ดีใจครับที่เป็นกรีดครั้งแรกเลย เราก็ได้น้ำยาน้ำยางที่เรียกว่า เกินกับคนอื่นเขาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย
อ่า
เราใช้โฟทีกับอะมิโนแค่นั้น
อ่า อ่า
เรียกว่าลดต้นทุนเต็มที่เลย
โอเคอ่ะสุดยอดมากเลยครับสำหรับผู้การเดี๋ยวเดี๋ยวลองกรีดน้องโบ้ลองกรีดดูหน่อยอ่าจะดูว่ามันไหลจริงไหมตอนนี้เวลาประมาณ
ครับผม อ้าว
จะหกโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่านะครับ น้องโบ้มันมันนิ่มมันแข็งมันด้างอะไรยังไงมั่ง
เปลือกนิ่มมากเลยครับ
เปลือกนิ่มนะกรีดง่ายใช่ไหม
ครับกินง่ายครับ
อืมนะครับโอ้โหดูเดี๋ยวดูน้ำยางครับ
อ่ามาแล้วอ่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับอ่าไหลแน่นอนครับโอ้ป๊อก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 เลยนะ อ่าโอเควันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้การมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของ โฟร์ทรี และ
และ
อะมิโน
ครับผมครับผม
แบล็คอ่าครับ
ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยบางแปลงอาจจะคว่ำถ้วยอยู่นะครับ
ครับขอบคุณผู้การมากครับ
อ่าตรงตรงนี้ยังใบยังสดอยู่เลยครับ
นี่มันเป็นยางอะไรนะยางที่ราชการเขาแจกเหรอ
ยางราชการแจกครับ
อ่าเป็น
อ่ามันเป็นพันอ่าเขาเรียกพันหกศูนย์ศูนย์หรือพันหกร้อย
อ่าอันนี้ของพ่อใหญ่ตีบแปดไร่นะครับ
แปดไร่ครับ
แต่ก่อนได้แค่ ร้อยกว่าโล
เอ่อ ร้อยกว่าโลร้อยสามสิบร้อยสี่ไม่เกินร้อยหกสิบแต่แต่
แต่พอมาใช้ผลิตภัณฑ์
อ่าผลิตภัณฑ์สองตัวนี่แหละครับไบโออ่าฮอร์โมนแบล็กกับอ่า
โฟร์ทรี
โฟทีก็ได้สองร้อยหกสิบสองร้อยเก้าถึงสองร้อยเก้าสิบครับ
โอ้ก็คือเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าเลยนะ
ครับผม
อันนี้กรีดรอบสองแล้วนะครับท่านผู้ชม
กรีดรอบสองนะครับในลูกกรีดตอนประมาณตีสี่ตีห้าก็มาเสร็จเกือบหกโมงเช้านี้ผมก็มากรีดเวลานี้ประมาณสองโมงเช้าแปดนาฬิกากว่าๆนะครับ
นะครับ ครับ
มันมันยังไหลอยู่ครับ
อืมโอเค สุดยอดจริงๆครับ
ครับถ้าถ้าไม่บอกว่าสุดยอดก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเพราะว่ามันสุดยอดสุดยอด เป็นชาวสวนยางพาราอยู่นี่แหละอยู่บ้านหนองมุงตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ
อ่า
สองช้อนปาดสองช้อนกาแฟเล็กปาดน้ำยี่สิบลิตรก็ฉีดพ่นถ้าขยันหน่อยก็สิบห้าวันบางทีก็เดือนหนึ่งถ้าหน้าแล้งผมก็ฉีดบ่อยหน่อยประมาณสิบห้าวันครั้ง
อ่า อ่าฉีดยังไงโฟร์ทรีฉีดยังไง
ฉีดโฟทีก็ฉีดรอบโคนครับ สำหรับฮอร์โมนแบ็กเนี่ยก็ก็ฉีดหน้ายางเลย
อ๋อเอาตัวนี้บำรุงผิวหน้า
แหละ
ตอนที่ตัดสินใจเริ่มใช้เนี่ยประมาณกี่ฉีดไปประมาณกี่ครั้งเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
เออที่จริงแล้วมันมันก็เห็นประมาณฉีดไปสองสามครั้งมันก็มันก็รู้สึกว่ามันมันยางมันนิ่มขึ้นแล้วยางน้ำน้ำยางมันก็จะไหลขึ้นเยอะกว่า มันตายมันตายนึ่งนะมันก็มันก็ดีขึ้น
อ่ากลับมากรีดได้
มันยาง ยางมันก็ตัวตัวมันตายจริงๆมันไม่มีจริงๆมันก็เริ่มซึมแล้วน้ำยางเพราะว่าเพราะว่าอ่าไม่ได้ดูแลมันพิเศษแต่ฉีดปกติมันก็น้ำยางมันก็เริ่มไหลแล้วมันก็เริ่มมียางแล้ว ประหยัดแบบแบบแบบว่ามันสองสามเท่าสี่เท่าแหละครับ
อ่าเพราะว่าจากเคยใช้ปุ๋ยประมาณสิบหกลูก
สิบหกลูก
นะครับ สองสามปีนี้ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยแบล็ก ฮอร์โมนแบล็กก็ประมาณ สองสองขวดทั้งปี อันนี้ก็ประมาณสองสามซองเอง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับต้นยางก็ดูเลยครับต้นยางมันมันมันดูมันมันลอกคราบครับนี่ตอนตอนผมดูแต่ก่อนไม่เคยมีแบบนี้เลย
นะครับ
เขาเรียกมันลอกคราบเพราะมันการขยาย
ผัดผิวอ้วนขึ้นอ่า
เอ่อ มันผิวมันอ้วนขึ้น
อ่า
มันไม่น่าเชื่อนะครับเอ่อ
อืม
ช้อนเล็กๆช้อนกาแฟ ถ้าไม่ลองจะไม่รู้นะครับมาใช้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอน
เอาโอเคโอเค
ผู้เฒ่าปานนี่บ่กล้าตัวมูเจ้าดอกไส้โลดขึ้นจากรวย
ครับตอนนี้ผมอยู่ในแปลงยางพารา นะครับของท่านอาจารย์คณิตศรีอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งยางพาราของท่านอาจารย์เนี่ยนะครับพื้นที่ทั้งหมดสิบแปดไร่อายุสิบสองปีแล้วครับนะครับทั้งหมดนี้นะครับเห็นนะครับ อ่านะครับ นะครับแล้วก็ดูจากสภาพต้นมีความสมบูรณ์พอสมควรเลยอาจารย์คณิตศรีบอกว่าทางเกษตรอำเภอก็มาเยี่ยมชมนะเขาบอกว่าต้นค่อนข้างสวยงามนะครับอ่าใบก็สวยงามครับไม่มีโรคครับนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการพักหน้ายางนะครับแล้วเรา นะครับ มาลองกรีดดูซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์คณิตศรีฉีดไปแล้วประมาณ สองสาม ครั้งนะครับนะครับในช่วงของพักยางอยู่นะตอนนี้พักยางอยู่ปรากฏว่าลองกรีดสามต้นครับ นะครับไหลทุกต้นแล้วกรีดแค่ สองมีดเองเมื่อกี้นะครับลองเราลองอปาดกรีดดูแค่สองมีดปกติประมาณ ห้าหก มีดนะครับในการเปิดหน้ายางใหม่เนี่ยถึงน้ำยางจะไหลดีนะครับแต่เราลองแค่สองมีดน้ำยางไหลแล้วครับนะครับแล้วเปิดใหม่ๆเนี่ย นะครับผู้ชำนาญการยางพาราบอกว่า ปริมาณจะน้อยแต่อันนี้ของเราผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับยอดเยี่ยมนะครับต้นอื่นเราไม่ได้ลองกรีดนะครับเราไม่ได้สุ่มนะครับอันนี้เรา มาถึงปุ๊บเราเลือกต้นนี้เลยกรีดทันทีนะครับก็ไหลทันทีนะครับแล้วเราก็กรีดอีกหนึ่งต้นครับเป็นต้นที่สองก็ไหลครับต้นที่สามก็ไหลครับต้นอื่นเราไม่ได้กรีดนะครับบอกได้เลยว่าเราไม่ได้กรีดนะครับนะครับต้นอื่นเราไม่ได้กรีดเลยนะครับอ่าต้นข้างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้กรีดเลยนะครับ แหมต้นนี้ก็ไม่ได้กรีดเห็นไหมครับนะเปิดหน้ายางใหม่จริงๆครับนะครับก่อนเปิดหน้ายางฉีดพ่นโฟทีสักสองครั้งครับ น้ำยางเยี่ยม ไหลดี มีคุณภาพแน่นอนครับ ประหยัดด้วยลองเลยครับ วันนี้
นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังอิออนของ โฟร์ทรี มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง ห้า เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืช คืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิม ปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียง โฟร์ทรี เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการ ลิขสิทธิ์เฉพาะของ เอ โฟร์ เอส ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช สร้างความพร้อมในการออกดอกออกผล ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์ พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร